สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝากทั้งหมด 2 EP นะ EP 1 2 คู่ EP 2 2 คู่ ในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือก เรามาเริ่มต้นกันที่ EP 1 ครับ ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ ออสเตรียเจอเอสโตเนีย ฮังการีเจอกับบัลแกเรีย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับ เกมคู่ที่ 1 ออสเตรียกับเอสโตเนีย ยูโร 2024 แข่งขันกันตอน 1:45 สนนราคาให้เจ้าบ้านออสเตรีย เป็นต่อแบบแพงๆ 2 ลูกลบ10 2 ทีมนี้เป็นการพบกันในกลุ่ม J นะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีการประเดิมเกมแรกกันไปแล้ว โดยทางออสเตรียนะครับ พวกเขาเริ่มต้นในการเปิดบ้าน เอาชนะอาเซอร์ไบจานไปได้ 4-1 เก็บ 3 แต้ม 3 คะแนนเต็ม แถมชนะราคาลูกครึ่งควบ 2 ด้วยนะ กินอิ่มกินเต็มเลยล่ะสำหรับออสเตรีย ในขณะนี้เอสโตเนียเกมนี้จะเป็นเกมแรกของพวกเขานะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้มี 5 ทีม ยังมีหนึ่งทีมที่ยังไม่ได้แข่งก็คือเอสโตเนียนี่แหละ ซึ่งผลงานก่อนมาเริ่มต้นเกมนี้ก็เอสโตเนียอยู่ในฟอร์มที่ดีครับ เพราะว่าชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ในแง่การทุนกำไรทุกเกมนะต้องบอกว่าออสเตรียเริ่มต้นรายการได้ดี แต่คู่แข่งเกมนี้อย่างเอสโตเนียก่อนจะมาประเดิมกับเขาบ้างเนี่ยก็ฟอร์มไม่ธรรมดาเลย อย่างไรก็ตามครับ ในส่วนของบรรดา 5 เจ้าท็อป2พูดูแฮนดิแคปปรากฏว่าวันนี้เจ้ายืนอยู่กับออสเตรียครบถ้วนทั้ง 5 รายเลย เชื่อใจเจ้าบ้านออสเตรีย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นทั้งหมด ช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้น 2 ลดลง 2 ไม่ขยับ 1 หลักๆก็คือช่องเจ้าบ้านออสเตรีย ในขณะที่ตัวแฮนดิแคปครับ ตัวแฮนดิแคป2ลูกแพงเว่อร์แต่เจ้าทั้ง5รายยังคงอยู่กับทางฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อออสเตรีย ปรับลดลงทั้งหมดเลย ในขณะเดียวกันก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดเช่นเดียวกันในฝั่งบอลรองเอสโตเนีย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้มันชี้ว่าออสเตรียจะชนะ และจะชนะเอสโตเนียแบบถล่มขาดด้วย เพราะแฮนดิแคป2ลูกเจ้าอย่างเชื่อใจอ่ะ วางใส่ต่อออสเตรียครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่ 1 ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ คู่ที่2ครับฮังการีกับบัลแกเรียครับมาดูข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป แข่งขันกันตอน 01:45 เช่นกันครับในศึกยูโร 2024 เกมนี้เจ้าบ้านฮังการีเป็นต่อที่ลูก-10ก็เป็นการพบกันในกลุ่ม H นะครับสำหรับฮังการีกับบัลแกเรีย ฮังการีครับจะลงเล่นในรายการนี้ประเดิมเกมแรกครับกับการลงเล่นในบ้าน ฟอร์มก่อนมาลงเล่นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับชนะ 3-1 แพ้1ใน5เกมหลังสุดครับวันนี้ลงเล่นทีมจะเริ่มต้นได้ดีหรือเปล่า เจอกับบัลแกเรียที่ประเดิมเกมแรกด้วยการเปิดบ้านแพ้กับมอนเตเนโกรไป0-1ทั้งที่ฟอร์มก่อนหน้านั้นนี่ดูเหมือนดีเหลือเกิน แต่เล่นในบ้านเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้วันนี้ออกมาเยือน ถ้าแพ้ซ้ำอีกก็มีปัญหาเช่นเดียวกันครับสำหรับบัลแกเรีย อย่างไรก็ตามครับในส่วนของบรรดา5เจ้าท็อป2พูดูแฮนดิแคปปรากฏว่าเลือกข้างเลือกฝั่งเลือกฝามาโดดเด่น ชัดเจนมาก นะเจ้าเชื่อใจฮังการีครับปรับราคาลดลงหมดเลยทั้ง5รายครบถ้วน ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยครับทั้ง5รายครบถ้วน ช่องทีมเยือนบัลแกเรียครับเพิ่มขึ้น2ลดลง2ไม่ขยับ1นะตัวผู้เชื่อใจฮังการีเจ้าบ้านนะครับ แฮนดิแคป1ลูก เลทนี้ เจ้ายังคงเชื่อใจเจ้าบ้านเทคเช่นเดียวกันครับปรับราคาลดลงหมดเลยในฝากฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อ และไปเพิ่มขึ้นหมดเลยในฝากฝั่งทีมเยือนบอลรองบัลแกเรีย เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ เลือกเชื่อใจฮังการีครับพร้อมชนะพร้อมกินราคา เมื่อมันเป็นเช่นนี้ก็วางใส่ต่อฮังการีครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่2ใน เป็นคู่ที่2นะ ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ เพราะนั้น EP 1 สรุป2คู่ นะ2คู่นะครับประเดิมใน EP 1 ก็คือคู่แรก เป็นการพบกันระหว่าง ออสเตรีย กับเอสโตเนีย นะส่วนคู่ที่2ฮังการีกับบัลแกเรีย นะก็ตามนั้นนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ฟัง EP 2 ในศึกยูโร 2024 2 คู่อย่าลืมไปติดตามรับฟังด้วยส่วน EP 1 นี้ก็จัดกันไปนะโชคดีครับสวัสดี